สวัสดีตอนบ่ายค่ะ คลิปนี้กี้พามาติดตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 1 ลงวันนี้ 24 พฤษภาคม 64 เรื่องพายุไซโคลนยาอาสบริเวณอ่าวเบงกอล เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้พายุไซโคลนอายาสบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 16.3 องศาเหนือ ลองจิจูด 89.7 องศาตะวันออก กำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือ ค่อนทางตะวันตก ด้วยความเร็วประมาณ 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศอินเดียตอนบนในช่วงวันที่ 26 ถึง 27 พฤษภาคม 64 ส่งผลให้ช่วงวันที่ 24 ถึง 29 พฤษภาคม 64 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนหนักบางแห่ง เน้นที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา กระบี่ และภูเก็ตค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่สะสมไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังแรง โดยมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร บริเวณอ่าวไทยตอนบน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ส่วนอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันควรงดเว้นการเดินเรือ ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หากมีประกาศฉบับต่อไป กี้จะรีบมารายงานให้ทราบ ท่านใดที่อยากจะโทรสายด่วนพยากรณ์อากาศโทรได้ 1182 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ คลิปนี้กี้ขอลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย